สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง YouTube วันเที่ยวของนางแบบ Channel นะคะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิว จังหวัดแม่ฮ่องสอนเราไปหมู่บ้านรักไทยกันนะคะทุกคน เรามาดูกันเลยค่ะว่าทางมันจะคดโค้งขนาดไหนตามไปดูเลยค่ะ ระหว่างทางนะคะเราก็จะมี ที่แวะจุดชมวิวให้เราแวะถ่ายรูปได้นะคะ ก็จะมีวิวสวยๆ ตามภาพเลยค่ะ แล้วก็เราสามารถแวะซื้อของฝากได้ ก็จะมีพวกบ๊วย สตรอเบอรี่ อะไรอย่างเงี้ยมากมายเยอะแยะไปหมดนะคะ ถึงแล้วค่ะ Lee wine Rak Thai ตอนนี้เรากำลังสั่งอาหารแล้วก็รอนะคะ วิวก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยนะคะที่นั่นก็จะสไตล์จีนๆ วิวดีๆ กับข้าวเรามาแล้วค่ะทุกคนที่นั่นคือ ขาหมูกับหมั่นโถ แล้วก็นี่คือซุปไก่นะคะ ซุปไก่ดำ อร่อยมากค่ะ ทุกคนไปที่นั่นต้องสั่งขาหมู แล้วก็เขาจะมีหมั่นโถมาให้บวกฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ เราสามารถนั่งเรือได้ค่ะ 2 คน 300 น่าจะตกคนละ 150 นะคะ วิวก็สวยมาก จิบชาบนเรือ เขาจะมีชาฟรีให้เรานะคะทุกคน คือที่หมู่บ้านรักไทยเนี่ย เราไปนั่งที่ไหนร้านอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีชาฟรีให้เราจิบฟรีทุกร้าน นี่ค่ะตอนเช้า ก็จะมีหมอก แบบขึ้นจากไอน้ำนะคะ คือแบบเลิศมาก คือแบบสุดยอดของวิวที่หมู่บ้านรักไทยเลยค่ะ นี่ค่ะมุมนี้เลย เป็น signature ของร้าน coffee ที่นั่นนะคะ ทุกคนไปต้องถ่ายรูปที่นั่นค่ะ วิวสุดยอดค่ะ แล้วก็นี่ที่เราพักที่นี่นะคะ Lee Wine Resort ห้องที่นั่นไม่มีแอร์นะคะทุกคนที่เป็นแบบบ้านเป็นหลังอะไรอย่างเงี้ย อากาศเขาน่าจะแบบค่อนข้างดีมาก ห้องก็จะประมาณนี้ค่ะตอนนั้นเราไปเราเช่าคืนละ 2,250 นะคะ ด้านบนนี่มีแอร์นะคะทุกคน ถ้าใคร ไม่ชอบแอร์ก็จะ แบบจองห้องข้างล่าง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube บันเที่ยวของนางแบบ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย